ครับสวัสดีครับผมเฮียชายรถแห่ครับตอนนี้อยู่ที่สตูไทรถแห่ครับวันนี้ไลฟ์สด รวมนักร้องทีมหนึ่งทีมสองนะครับอ่า วันนี้ ทีมงานก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือนักดนตรีครับมาเป็นบางส่วนครับนี่จานตีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าอุปกรณ์ไลฟ์สดก็เหมือนเดิมนะครับตั้งเหมือนเดิม เดี๋ยวพาไปดูทีมงานครับ อันนี้ตากล้องขี้เลครับ <laughs> ขอให้มันเป็นจริง ครับดูนี่ครับอ่า อันนี้
เออเราเอาเอ็กดีดีกว่า
มือมิกไทรถแห่กำลัง
ครับสวัสดีครับ ช่องอะไรครับนี่
ทานข้าว
แต่รูปหน้าพี่ก็ได้แบบว่า
ฮะ
ช่องอะไรครับ
ขอเถอะว่าผมขออะไรเงี้ย
ช่องคลอด
อัน
อืม
ผ่าน ช่องเฮียชาครับผม
นี่ก็ นี่ครับ
กินข้าวครับกินข้าว
อันนี้ก็เสียอาร์มนะครับ
ไม่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ใครเป็นคนขอ เรียกครบด่วน
อ่าคนนี้ไม่มีครอบครัวครับแต่มีเมียแล้ว
เมียเมียเมียมีไม่ครบสี่คนเลยครับ
อ๋อจะจะหาเพิ่ม
ชื่อบังเมครับ ครับเราหาเพิ่มครับ ผมไม่รอครับแต่หากินหมันครับ
อ๋อสุดยอดครับ
ไม่เชื่อไปดูช่องผมได้ครับนี่ฝากช่องเฉย
เออ
ฝากช่องเฉย
ไม่หล่อเดี๋ยวตัวเปิด
ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องเอ็นทู
มึงซื้อลำโพงมาเท่าไหร่
โอ Studio นะครับ
อย่างดีเนี่ย
หากินหมันครับครับ
ฮาแมนอ่ะ
ครับมีอะไรอีกไหมครับ
ก็ไม่มีครับ
ต่างพี่
ใคร
เราจะไว้ฟังซาวน่ะ
มัก หาผัวตกปลา
อ๋อเออ
มันหมานก็
อะไรนะเจอ
เอาผมด้วยครับ ฝาก
อันนี้
<laughs>
ฝากครับ
มันไม่ดัง
แอปเปิลนะชื่ออะไรนะ
ฝากซ้ำนี่แหละครับ
อันนั้นก็เสียเอ็มนะครับเจ้าของ
เอ เจ แอล บอแมน มาเชล
เออมาเชล
ช่องอีสานเรคคอร์ดนะครับ
สวัสดีครับผม
มาเชลมันมันจะเน้นด้าน
อร่อยไหมครับข้าวนี้ฝีมือเจ๊อ้อย
แซ่บมากครับอยากเห็นหน้าคนเห็ดครับ
แต่ว่าถ้าเรามาฟังซาว
สุดยอดเลย ขอบคุณสำหรับอาหารอร่อยทุกมื้อ
ฟังมันฟังแฟดไม่ได้
ที่มาไลฟ์สดนะครับ
ถ้ามันมีปรับ
วันนี้วันนี้
ปรับได้
วันนี้
เย็นเย็นไหมครับ
สุดแล้ว
วันนี้เย็นเย็นเอาไหมครับ
เย็นๆต้องเอาแล้วครับ
มันดีไม่ดี
เช็คเลย
จังหวะนี้
แต่ผมแต่ผมชอบอันนี้เพราะว่า
ยาหายแล้วยาหมดฤทธิ์แล้ว
พี่แจ็คแกแกแนะนำมา
หลังจากเก็บกดมาหนึ่งอาทิตย์เต็ม
อันนี้มาดู
ดีใช่ไหม
เจ้าของช่อง พีเจครับ
ไม่ใช่
พีเจ
เขาไม่มา มันไม่มา
มาเชลไม่ดีพี่
ไม่อ๋อไม่มาครับ
มันไม่มา ผมไล่ออกไปแล้ว
อ๋อไล่ออกแล้ว
ถ้าจะเอามาเชลมาฟังซาวไม่ได้
ไล่เจ้าของช่องออก
ใช่ครับ
ฟังเพราะได้นะ
ใช่
แต่
มันเสียงดีเกินพี่
ไล่ลูกน้องออก
<laughs> ไล่ลูกน้องออก
มาเชลมันเสียงดีเกินพี่
โอเคครับเดี๋ยวเรามารอ
แต่เรามาฟังมันมวนเนี่ยมวน
นักร้องนะครับอันนี้ก็กำลังเดินทางมานะครับ
เกงทิ้งห้อยทำไมล่ะ
ของนี้ต้องเคลียร์ออกเคลียร์ออกหมดยังไง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวให้เขามาแต่งตัวในนี้ อันนี้ก็ เป็นห้องแต่งตัวนะครับ อ่าผมทำขึ้นมาเองนะครับ เป็นห้องแต่งตัว จันจรครับจันจรทำอะไรครับ
เดินเล่นครับ
เดินเล่น มีความ ทำไมถึงเดินเล่นอ่ะ
เสร็จงานแล้วครับไม่มีอะไรทำเลยเดินเล่น
เดินเดินจริงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับเดินเล่น
กินข้าวครับ
ยังยังไม่หิวครับ
ยังไม่หิวหิวอะไรครับตอนนี้
หิวปาปริก้าครับ
ครับเดี๋ยวไปดู อันนี้อาจารย์เทียนกำลังเช็ค ระบบใช่ไหมครับ
two
อ่าลูกเสียง
two เช็คเช็ค
อ่า เฮ้ยเฮ้ยได้ ได้ได้ไหม
two เช็ค one two three two สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยฟังไม่รู้เรื่องไงวะ
two two
วันนี้ร้องเพลงอะไรครับศิลปินเรา
เพลงปริศนาครับผม
เพลงอะไรนะ
เพลงปริศนา
ไม่ได้ผมถามคุณข้างหลัง เดี๋ยวผมพาไปดูนักดนตรีครับนี่อาจารย์ตีครับ วันนี้จะไลฟ์สดรูปแบบไหนครับวันนี้
วันนี้รูปแบบ อ่าแบบงานกินเลี้ยงประมาณนี้ครับ
อ๋อแบบงานงานคอนเสิร์ตใช่ไหม
ประมาณแบบงานกินเลี้ยงครับ
แบบงานคอนเสิร์ต นี่อาจารย์ดี้รูปหล่อครับ วันนี้มาใครครับ
โสดครับ
โสด โสดจริงเปล่า <laughs> นี่จันโก้ครับจันโก้เพิ่งเดินทางมามาถึงเหรอ มาจากไหนเนี่ย มาจากไหน
ในห้องครับ
ฮะ
เนี่ยห้องครับ
ห้อง ห้องไหน ฮะ
อยู่ ในตัวเมือง
เนี่ยจันโก้ก็เตรียม อ่าอุปกรณ์นะครับเตรียมจะ check sound นะครับ วันนี้จานต้นครับจานต้น
สวัสดีครับผม
ทำอะไรครับ
กำลังลงคอร์ดครับจำคอร์ดไม่ได้
จำคอร์ดไม่ได้โอ้ตายแล้ว
แก้เพลงวันที่แล้วลืม
อันนี้ก็
แก้มาได้แก้เพลงใหม่
อาจารย์น็อตนะครับอาจารย์น็อตมือเบสเราครับ
ดาวเรืองดาวโรย
รอ อาร์ เอ็ม ซี เขาถามว่ามีแฟนหรือยัง
มีแต่เมีย
ฮะ ทำไมพูดเบาเบาล่ะพูดดังๆนี่ พูดดังๆหน่อย อ้าว กลัวอะไรอ่ะ อาจารย์น็อต กลัวอะไรอ่ะพูดดังๆหน่อย
ไม่ได้กลัวอะไรครับเสียงเพลงมันดังครับ
ฮะ
เสียงเพลงมันดังมันเลยไม่ได้ยิน
เอ้ย เอาโอเคครับเดี๋ยวเรามารอดูตอน check sound ครับ อันนี้ นักร้องเรายังไม่มาถึงนะครับ ครับอ่า ตอนนี้โชคก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ได้โหลดไหม โดดครับหลังสี่
วันนี้อ่ารถยนต์ส่วนตัวมานะครับ
ครับปกติครับมอเตอร์ไซค์ครับ
แล้วทำไมไม่เอาเบนซ์มาครับ
ฮะ
ทำไมไม่เอาเบนซ์มาครับวันนี้
จอดจอดอยู่ที่เถียงนาน้อยครับ
อ๋อ นะครับเดี๋ยวเรามาดูตอน check sound ครับ ตอนนี้โชคก็กำลังซ้อมดนตรีนะครับ เราพาไปสัมภาษณ์นักร้องนะครับ ตอนนี้น้องลูกแก้วนะครับทำอะไรครับ
ข้าวค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ อร่อยมาก
ฝีมือเจ๊อ้อยครับนี้อร่อยสุดยอด
เจ๊อ้อย นี้เลยค่ะ แซ่บ
โชคทานข้าวยังครับ
มาแล้วครับ หมูสับครับ
วันนี้สอบถามนะครับ
ครับ
เป็นคอนเสิร์ตรูปแบบไหนครับวันนี้
เป็นคอนเสิร์ตรูปรูปแบบงานบ้านครับ งานบ้านแล้วก็มีคอนเสิร์ตผสมนิดๆใช่ก็จะเป็นลูกทุ่งด้วยแล้วก็วาไรตี้ด้วยครับยังไงก็จะลืมติดตามนะ
อืม โอเค โอเคเดี๋ยวพาไปดูน้องเจนครับ
ไปดู
ไปดูไปดูมือกลองนะครับ วันนี้มือกลองเพิ่งรับมาใหม่นะครับ
สวัสดีครับผมมาออดิชั่นครับ
เป็นไงครับมาทำงานวันแรก
อ๋อพอดีผมตื่นเต้นมากเลยครับ
อ๋อ
ตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะ
แล้วก็หน้าตอแหลมากเลยอะค่ะ
พอดีพอดีจะมาหาหนุ่มๆในไทรถแห่นี่แหละครับ
อ๋อ วันนี้พี่โสดแล้วครับ
ฮะพี่โทษ
เฮ้ยไม่ใช่พี่มีเมียแล้วครับ อันนี้น้องเจนนะครับนี่น้องเจนครับมาถึงแล้ว
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน
นะครับบรรยากาศตอนนี้นักดนตรีก็ รับประทานอาข้าวอยู่ ใช่ไหมครับ ยืนทำอะไรครับ
ยืนรอ backstage ตั้งเปิดให้ครับ
อ๋อ นี่ครับบรรยากาศหน้า เวทีนะครับ ตอนนี้ก็ ไลฟ์สดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ ลูกแก้วครับ
ก็จบไปแล้วนะคะไลฟ์คืนนี้ก็โชคเจนลูกแก้วเต้ยนะคะ ก็ขอบคุณ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะ เข้ามาชมแล้วอย่าลืมติดตามช่องเฮียชาด้วยนะคะ ชมเบื้องหลังของพวกเราไทรถแห่ โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ